สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิมท่ามกลางบรรยากาศที่ว่าโอ้ยเป็นจังใดเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนพี่น้องทางบ้านพญาคำผาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยัง
บอกข่าวไป
กำลังนี่แล้ว
โอ้
หัวตาตั้งกล้องแล้ว
สวัสดีครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสวัสดีครับซีแฟนครับสู้ผู้สู้คน
ไปหยัง อืม
โอ้คอยหลงสาวหลงสวนเบิดแล้วล่ะข่าวด่วนข่าวด่วน
เอาไปหยัง ข่าวด่วน
เออเออ
ข่าวใดล่ะ
ฮะ
น้องอุ้มอิ่มบ่
มา
ข่าวด่วนครับทุกคนนั่นบอกเฮ้ยหยัง
บอบอ
แนวใด
ข่าวอันน้องอุ้งหญิง
ข้าวน้องอุ้งอิงเป็นหยังอีกล่ะพยาผานผู้ใดไปว่าหยังอีกล่ะ
เออ อันบอแมนบอแมนมาไล่มาไล่
มาไล่
มาไล่อะ
โอ้ยมาไล่มือละว่านเว้าไปแล้วข้าวมาไล่สองแสนสามน่ะนะมาไล่
บอแมนบอแมน
อีหยังอีก
มาไล่เปิดฤดูกาลวงหนึ่ง
เปิดฤดูกาลวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นบ่
แมน
เป็นหยังล่ะ
ห้าแสนแตกแล้วเครื่องล้าน
ห้าแสน ห้าแสนแตกแล้วค่าด่วนจากช่องใดเอา
เออเออ ฮะ
จากช่องใด
ไปเบิ่งน้ำอันพะแยอันอันการใช่เด้อ
โอ้ยพอการใช่บ่
เออเออธนดลธนดล
ธนดลแม่นบ่
เออธนดลเครือสม
ล่าสุดพี่น้องธนดลเครือโสมรัวพอการใช้วิไลศิลป์นี่แหละได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาพยาผาน
เออเออ
ข่าวด่วนครับเพิ่นว่ามาไล่เปิดวงอุงอิงห้าแสนแตกแล้วครับผมเพิ่นว่าขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนเด้อเฮงเฮงรวยรวยครับว่าสั่นป้าถึงถูกพญาคำผาน
เออ
การแชร์มากกว่าห้าสิบหกครั้งกดไลค์มากกว่า
เออ
ห้าพัน กว่าครั้งพี่น้องเกิดอะไรขึ้นหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามารัวๆแม่นุชซ้อนุชก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวคือกัน
เบิ่งเดี๋ยว
ดีน้ำดีใจน้ำลูกสาวอีหยัง
เบิ่งก็ได้ปอดกูออกทางปากไป
โอ้ยนี่บอกข่าวด่วน
เออเออ
แลนมา
เออ
โอ้เพิ่นโพสตั้งแต่เมื่อคืนนี่ได้ให้ผ่าน
เอาของมาตาเตือน
เอา <laughs> กะสางแม่นบ่
เออ
กะสาง
ด่วนสำหรับผู้อื่นกับด่วนกับสร้างแล้วซาผู้อื่นแต่ว่าด่วนข่อยเนาะ
อ่า ด่วนข่อยแล้วแม่นบ่
เออ
ข่อยด่วนที่สุดได้แค่นี้แม่นบ่
เอาข่อยเห็นว่าหันนี่เนาะข่อยก็แล่นออกมานี่
เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจแห่แสดงความยินดีไปตามๆกันทางด้านของสอนุชเนาะพี่น้องเนาะก็ได้อ่าเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของพอการใช้คือกัน
เออ เออ
ดีใจน้ำลูกสาวขอบคุณค่ะว่าซั่น
เออ
สุดยอดเลยบ่าวผู้ไทยใจเกินร้อยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวพยาผาน
เออ
หลายๆท่านได้ออกมาเคลื่อนไหวดีใจน้ำลูกสาวสุดยอดมากครับเพิ่นว่าสุดยอดจ้าสุดยอดค่ะพ่อเพิ่นว่า
เออ
อ่าเรียกว่า เอฟ ซี แฟนคลับของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการเข้ามาร่วมแสดงความดีใจความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แมน เออ
ถือว่าสมศักดิ์ศรีของศูนย์หน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมน
ยังไม่หมดแค่นี้ได้พยาผานเพราะว่าเปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยามื้อนี้เพิ่งสิวันที่หนึ่งเองแม่นบ่
เออเออ เออ เออ
อีกยี่สิบวันพยาผานอะไรก็เกิดขึ้นได้ห้าแสนบ่ได้จบเพียงแค่ห้าแสนยังจะมีออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ยังมีอีกหลายช่องที่เพิ่นได้มีการรวบรวมน้ำใจของ
เออเออ
เอฟ ซี แฟนคลับทำมาลัยวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมน
ให้กับลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
หลายช่องหลายบ้านหลายกลุ่มบ้านฮักเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทางบ้านฮักน้องอุ๋งอิงจังซี่แหม
ค่ะ ค่ะ อืม
เออ หรือว่าทางอ่าไลฟ์สดของ
พี่ พี่บ่าวโทน
พี่บ่าวโทน
อ่า พี่บ่าวโทน
อ่านั่นละ
พี่บ่าวโทนนี่รู้สึกว่าสองแสนแตกแม่นบ่ถ้าจำบ่ผิดตั้งแต่โดนแล้วเด้แม่นบ่
เออเออเออ
อืมอืม
เออ แล้วก็ตั้งแต่กี้ก็สิมีพี่ธนดลแต่ว่าพี่ธนดลตอนนี้เพิ่นนั่น
เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วอืม
บ่อยู่เออ พี่ธนดลคนขับรถเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเป็นหยังเอ่อจังว่า
อืม ค่ะ
พอกานต์ชัยนี่เล่าหักอีหลาอีหลีเล่าอยู่เคียงข้างอีหลี
อืม
เออบ่แปลกใจเวลา เอฟ ซี แฟนคลับเนาะโอนพวงมาลัยคือจังอ่ามือเปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
อ่ามี เอฟ ซี แฟนคลับแม่ฮักนั่นล่ะจากทางต่างประเทศบ่
อืม
เออเพิ่นโอนมาลัยน้ำใจมาให้ให้อีหลา สองหมื่น เด้อให้น้องโซเฟียหมื่นหนึ่ง
อืม อืม
เอออีกหมื่นหนึ่งให้อันพอกานต์ชัยจังซี่แหมเออก็บ่แปลกเด้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือจังอ่าฮักอ่าเพราะว่าเพิ่นมองเห็นไงเพิ่นมองเห็นว่าเออพอกานต์ชัยนี่อ่าเพิ่นกะสิว่าจังไดล่ะซอยอ่าน้องอุ๋งอิ๋งอ่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้สำหรับเอฟ
อืม ค่ะ อืม อืม
ซี แฟนคลับได้อ่าโอนมาไล่
คอย support คอยให้กำลังใจว่าซั่นเถาะก็สมกับว่าเพิ่นได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิว่าเลาใจดีเจ้าเจ้าว่าเลาใจดีบ่พ่อใหญ่คำผาน
แมน เออ เออ
พ่อกานต์ชัยแหม
เราก็ดีอยู่เด้ล่ะ
เลาดีอยู่แม่นบ่
เออ
แต่ว่าอย่าทักไปยืมเงินเลาเด้อ
เป็นหยัง
เอาล่าสุดเลาออกมาบอกแล้วนี่พ่อกานต์ชัยนี่
อืม
ผู้ใดที่ทักมายืมเงินงดเด้อเพิ่นว่า
อืม
แม่นมีเป็นล้านก็บ่ให้ว่าซั่น
โอ้ย
อ้าวใครที่ทักมายืมเงินงดนะครับเพิ่นว่ามีเป็นล้านก็บ่ให้เพิ่นว่า
โพสต์โดนไปนี่
อ้าว หัวตะโพดนี่แหล้วเมื่อบ่ทันได้พอหนึ่งชั่วโมงอยู่
โอ้ โอ้ยคอมเมนต์ก่อนจักบาทแน่คันพี่น้อง
โอ้ข่อยคอมเร็วพ่อใหญ่เจ้าอย่าไปคอมดูหลาย <laughs> โอ้ยข่อยสิยืม
เฮ้ บ่แม่นข่อยสิยืม เออ
บ่อันนี้มันเฟซข่อยน่ะนะ
เออบ่เป็นหยังข่อยเราฮู้อยู่ข่อยสิบอกเราอยู่ดอกว่าพ่อใหญ่ผานเด้อ
<laughs>
เออพ่อใหญ่ผานเด้อให้ยืมแน่คืนอยู่ดอกเราเสียใจข่อยอยู่มั้ง
อืม
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ผานเด้ออันยืมแน่อย่าให้หลายว่าจั่งซี้เนาะยืมแน่เออเอาเอาจักบาทวะจัก สองหมื่น บ่
โอ้ยสองหมื่นเลยบ่พยาบาล
เอาเรามีเป็นล้านเนาะ
อ้าวจังซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนเอาส่งอีหลีบ่เยิน
อืม อืมอืม โอ้ยส่งอีหลีแหละเนาะ
โอ้ยอย่าไปหาส่งมันซื้อเฟซข่อย
กะสร้างเราหูอยู่
<laughs>
อีหลีพร้อมเด้อีหลีพร้อมอีหลีเด้ว่าจั่งซี้เนาะอีหลีเด้นี่อืม
โอ้ยเอาหน้าข่อยแลกกินอีกแล้วพอกันใช้เจ้าต้องมาเบิ่งเด้อคลิปนี้
อืม ข่อยบอกเราอยู่อืม
บอกว่า
พ่อใหญ่ผาน
เออพ่อใหญ่ผาน
เออเจ้าก็สิได้รับรู้นำจั่งซี้นะ
โอ้ตายตายตายเพิ่นสิบ่ว่าข่อยบ่
อืม หือ
เอา <laughs> เอาเป็นจั่งใดพี่น้อง
ก็โอ้ย
อ้าวหลายๆคนก็สิว่า
ข่อยเริ่มสร้างเลาแล้วล่ะพี่น้อง
แนวใด
เออว่าหันข่อยก็ว่าเลาดีอยู่ดอก บัดนี้ข่อยบ่ปลื้มแล้วล่ะ
บ่ปลื้ม อ้าวคือจั่งเพิ่นว่านั่นล่ะ
อืม
บางเทื่อก็ลำบากใจเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่ง
อืม
เอ่อ นี่ล่ะ บางคนก็สิว่าเพิ่นมีรายได้หลายจั่งซี้แหม
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
แฮ่งเห็นเพิ่นทำบุญก็สิคิดแต่ว่า เออ เพิ่นสิให้เจ้าของจั่งซี้เนาะ มีการทัก บางเทื่อมัน มัน มันหนักอีหลีเดะพ่อใหญ่ บางเทื่อมันหนักหนาสาหัสอีหลีสำหรับคนที่ยืมเงินคือว่า
บ่แม่นมันมีสองมุมมอง
หือ บ่แม่นหมายถึงว่าคนที่ทักมายืมเงินแหม ภายในแปดนาทีที่ข้อยกำลังอัดคลิปอยู่นี่
อืม
คนโทรมายืมเงินสามคนเจ้าคิดว่ามันสิธรรมดาบ่เอา
อืมโอ้ทักมายืมเงินเจ้า
มันแม่นบ่ เออ
โอ้ยเศร้าเศร้าเด้ออีหลี
เป็นหยัง
บุเจ้าบ่ต้องทักมาเสียเวลาเสียเวลาเติมเน็ตพร้อมเสียเงินเติมเน็ต
เออ เอ้า คือว่าจั่งซั้น
เสียค่าโทรบ่ได้ดอก
ฮะ
แต่ถ้าข่อยนอนนำคู่มือข่อยอย่าสว่าตั้งแต่อันนี้อย่าว่าแต่ขอแม่ข่อยยืมก็ยังบ่ได้เอา
เอาเพิ่นก็บ่ได้ว่าขอเดะ เพิ่นยืม เพิ่นโทรมายืม
เออ อืมนั่นล่ะก็คือเบิ่งเอาโลดข่อยนอนนำคู่มือก็ยังบ่ได้อยู่
อย่าอย่าเสียเวลาเถาะติ อย่าเสียเวลาเถาะแม่นบ่
เอออย่าเสียเวลาทักมาเคยได้บ่อืมบ่ได้ข่อยเสียโลดบ่ได้
อ้าว
เออ แต่ว่านั่นล่ะ คนยืมกับคน
อืม
อันที่ถูกยืมมันความมันอันคิดมันสิต่างกัน
อืม
เออ คนไปยืมนี่ อันยืมก็น่าหาเที่ยใดเออคิดว่าคันได้ก็เอาเออคันเพิ่นบ่ให้ก็คันคันสนิทกันแน่ก็สิตื้อจักหน่อย
อืม อืม อืม
เออ เออคันคันย้านบ่เสียก็สิสัญญานั่นสัญญานี่ดอก
อืม
อืมบางคนนัดจ้อๆนี่เด้ เออ เงินสิออกอยู่บ่ายสองนี่เอออย่างนี้สิเที่ยงแล้ว
อืม
เออสิขึ้นให้ดอก
อืม
เจ้าก็สิฟ้าวปานนั้นบ่เจ้าคือว่าถ่าเงินเจ้าซั่นดอกคิดในใจ
ถ่า ถ่าให้เงินเจ้าออกก่อนซะติ
เออแต่ว่าสำหรับข่อยเนาะข่อยเคยเป็นคนยืมดูเนาะ
เออ เป็นจั่งใด
มันมีความหวังเด้มันเป็น
มันมีความหวัง
คือจังอ้ายืมกันนะก็ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลนะก็น่าสิให้เฮาอยู่จังซี่น่ะก็เลยทักไปยืม
อืม อืม อืม
เออแต่ว่าผู้ถูกยืมนี่พอถ้าเห็นคนมายืมอารมณ์เป็นจังได
อารมณ์ขึ้นเดะพ่อใหญ่ผาน
นั่นเพราะว่าข่อยบ่ข่อยบ่ทันได้มีโมเมนต์นี้นะเพราะว่าข่อยบ่มีผู้ใดมายืมข่อยจักเที่ย
อารมณ์ขึ้น บ่ อารมณ์ขึ้น แต่ว่าบางคนคือจั่งเพิ่นยืมเพิ่นก็เดือดร้อนอีหลีนั่นล่ะ แต่ว่าบางคนก็ยืมเป็นกิจจลักษณะเลยมันก็บ่ไหวจั่งซี้แหม
เออ อืม
จั่งซี้แหม
ยามมีหลาย ๆ
เออ
ไปซื้อทองมาไว้ ไปซื้อของมาไว้ เออ เวลาจำเป็นเดือดร้อนก็ได้เอาไปจำได้ เอาไปขายได้
อืม
อย่าไปยืมเพิ่นเพราะว่ามันได้ยากอีหลี ได้ยากทั้งผู้ยืม ได้ยากทั้งผู้ให้ยืม
อืม
เออ เพราะ
บัดผู้ ความรู้สึกของผู้ ผู้ให้ยืมไปแล้วบัดนี้พอแต่เงินหลุดมือเจ้าของไปบัดนี้นอนบ่หลับเดะบัดนี้พ่อใหญ่ผาน
อืม อืม เออ
คิดนำเงินเดะ โอ๊ย สิได้คืนบ่น้อสิได้คืนบ่น้อ
ดีบ่ดีพี่น้องหมู่พวกผิดกันซ้ำ
เออ ผิดกัน
เออกลายเป็นแตกแยกกัน
เอาสรุปว่าเราเว้าเรื่องหยังนี่ ข่าวด่วนบ่นี่
เออว้ยฮอดไสล่ะก็เหรอว้ยลวงลวงเลยเลยฮะนี่
เอา เอา เอาจั่งซั้นล่ะ
บ่บอกพี่บอกน้องไว้ นี่ล่ะเพิ่นว่าเงินค้ำหนีไก่เจ้าคือเขางัวปลา
อืม อืม
ขอดีจังใดขอให้บรรลัยส้น
อืม
ถ้ามาหยังก็ดูแท้
อืม
ย่านบ่ได้แท้ที่เงินพัน
อืม
ว้าแม่ยืมเขาไปข้างๆแม่เขาท้อท่วงเนี่ยกันขนาดเขาตรงมือเขาก็บ่ท่วงดอกเอออันที่เขาท่วงน่ะเพราะว่ามันเกิดมาหลายมือแล้ว
อืม
กับบ่ทักโทรไปกับบ่ตอบ
อืม
เออ เขาไปถามหอเทียนบัดให้วืดให้วืดให้เขา
อืม
บางคนใส่แผนสูงอีก
แนวใด
ผัวกับเมียอยู่น้ำกันดีๆถือกันอยู่ดีๆ
อืม
เออพอได้ยินว่าเขาสิมาถามนี่ เห็นเขามาประตูบ้านเท่าละเถียงกันให้ฮือให้ฮือเออ
อืม ทำท่าให้กันบ่
เออไผสิกล้าไปท่วงบัดที่นี่เออมาหยังล่ะโอ้ยมาเล่นน้ำซื่อๆดอกกายมาพุ่นเด้บางเทียเนาะนั่นล่ะกลับมาไล่อันอีหล่าต่อซะหน่อย
อืม อืม เอามาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อแม่นบ่
อืมอืม อืมอืม
ลืมเลยว่าเว้าเรื่องอิหยัง
โอ้ย
สำหรับมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะในช่องของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ก็คือจังเพิ่นเว้านั่นล่ะพ่อใหญ่คำผานห้าแสนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความดีใจนำแล้วก็มารอลุ้น
อืม อืม
ยี่สิบเอ็ด กันยาเฮาสิได้เห็นมาลัยพวงใหญ่อีกแล้วพ่อใหญ่คำผาน
แมน
อ้าวเป็นจังใดศูนย์หน้าสาวน้อย
อ่ะ แมนสุดยอดอีหลีจังสี่เลยจังสี่เลยลูกสาวข่อยผู้ใดสิว่าจังไหนก็สร้างจังสี่เลย
ค่ะ อ้าว จังสิเลยแม่นบ่
เออ แล้วบอก เอฟ ซี แฟนคลับ
ค่ะ
อ่าถ้าสมมุติว่าสิโอนเออโอนมาไล่ให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเออเจ้าอาจสิอยู่ในกลุ่มบ้านนั่นบ้านนี้เออหรือว่ามีผู้อ่าแอบอ้างเป็นเพจของน้องเป็นเพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งซึ่งมันมีแล้วนะนะหรือว่าอ่าเป็นอ่าเฟซของผู้ใดล่ะเกี่ยวกับน้องจังสี่แหม
ค่ะ อืม อืม
ขันบ่แม่นบัญชีแม่หน่อยยาสะโอน
อืม
เออเพราะว่าหยังเออคันเป็นเพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิงคันโอนมาไล่คันบอกว่าสิโอนเฮ็ดมาไล่ให้น้องต้องเข้ามนฤดีเท่าอุดม
อืม
คันบ่เข้ามนฤดีเท่าอุดมแสดงว่าเจ้าถือตัว
อืม
เออแต่ว่าถ้าอ่าสมมุติว่าถ้าอ่ามาไล่ก็คืออันจังไรสดพอการใช้จังสี่กะธนดลเครือโสม
อืม
สื่อบัญชีเพิ่นจังสี่แหม
เอากระทักไปทางเพจเพิ่นดีกว่าทางเฟซเพิ่นดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
เออ อืม อืม
อ้าวจังซั่นเนาะพญาผานเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีคนถามข่อยดิข่อยถนัดหยัง
ขนาดหยัง
ถนัดยืมเงิน
โอ้ยเนาะ